สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้ววิชุดานะคะ สวยๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ เอาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นไปนะคะ นี่นะ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้นะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นกลับไปค่ะ นี่นะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตร สองสี สีละแปดเส้นค่ะ นะคะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะ โค้งมาแบบนี้นะ นะคะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็ทำเส้นสีม่วงนะคะ จับขึ้นด้านบนนี้นะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงรูนี้ค่ะ เส้นสีขาวนี้นะ นะคะ ล็อกลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วเราก็เปิดเส้นออกมา ดึงมาแบบนี้ค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะสอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นนี้มานะคะพับมาด้านนี้นะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแก้ววิชุดานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ